ต่อจากนี้ไปให้รู้ทุกคนตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ<ม>เราก็หลับตาเมาๆผ่อนคลายสบายใหญ่ส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเรา กร็ลงตึงนะจ๊ะห่อนคลายสบายแล้วเราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอี่กลางกายของเรา กลางทอง้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมากระทั่งถึงวันนี้นะมารวมเป็นดวงบุญใสๆสติดในศูนกลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใสบริสุทธิ์ประดุจเพชรท,ที่จดนนในแล้วเนะี่ยกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสเย็นเป็นแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะ ให้ใจเราหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงบุญใสๆดังกล่าวนั้นนหะหยุดเบาๆแตะเบาๆนะไม่ยัดก็ไม่เป็นไรทําความรู้สึกก็มีอยู่ว่าใจของเรานะเป็นธาตุสำเร็จ นึกอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ใจ,ใจชัดมเต่ามื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นนะจ๊ะเพราะนั้นเราทำความรู้สึกว่ามีอยู่ไปก่อนนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ค่อยๆแตะใจไปเบาๆที่กลางดวงบุญนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดขึ้นมาเองไม่ชัดไม่เห็นเป็นไม่มีถ้าระวางใจได้ถูกส่วนซึ่งก็ต้องค่อยๆสังเกตไป พเราวางใจยังไงตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปไม่สม่ำเสมอไม่ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆพอเราสังเกตได้จับจุดได้ว่าเราได้วางใจอย่างนี้ทำอารมอย่างนี้ใจจึงจะยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้ เราก็ทําอย่างนี้เพราะฉะนั้นการรักษาใจให้ใส่ใสในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจกนกระทั่งเขรนอนจึงมีความสำคัญมากที่จะมีผลต่อการปฏิบัติธรรมซึ่งจะทําให้เราง่ายในการวางใจนะจ๊ะแล้วก็จะเข้าถึงอย่างง่ายๆ ทำง่ายได้ง่ายเนี่ยมันสั่งสมพื้นฐานอารมณ์ดีอารมณ์สบายอารมณ์ที่เป็นกุศลเดี๋ยวจะวางใจเนี่ยมันก็จะชำนาญขึ้นพอวางใจเป็นแล้วเราก็ทำบ,บ่อยๆซ้ำๆซ้าแล้วซ้าอีกซ,ซ้ำแล้วซ้ำอีก,อกทุกวัน มันก็จะค่อยๆจำนานค่อยๆชัดขึ้นจนกระทั่งชัดเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกแล้วก็ชัดจริงกว่าลืมตาเห็นวัตถุภายนอกก็จะเก็บรายละเอียดได้เองเห็นไว้พร้อมรายละเอียดเพราะนั้นตอนนี้เราก็วางใจที่กลาง ดวงบุญนี้นะจ๊ะอย่างเบาสบายนี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นและสําคัญอย่างยิ่งสําหรับการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งสําคัญที่สุดแต่มนุษย์ไม่เข้าใจเพราตรงนี้สําคัญที่สุด เป็นงานที่แท้จริงแล้วก็จะได้ประโยชน์ที่สุดคือก็ถึงความสุขที่แท้จริงภายในกระทั่งเราเกิความพึงพอใจในประสบการณ์ภายในของเราพึงพอใจในจุดที่เราเป็นในตอนนี้นั้นหยุดนิง่งเบาสบาย ให้ใจใสๆสนิ่งนิงน,งนุ่มๆมกันไปอย่างนี้นะจ๊ะพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวมันก็จะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น,นบางคนก็ค่อยๆชัดบางคนก็ชัดแบบปุ๊บป๊บฉับพลันอย่างนั้นแล้วแต่ใจที่ถูกส่วนเองมันจะปุ๊บขึ้นมาเลย เราเห็นดวงบุญชัดใสๆได้ดีแล้วก็นึกขายายแบบที่แนะนำเมื่อเช้าเนี่ยนึกนิดเดียวนึกเหมือนไม่ได้นึกเอเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำนเรานึกมันจะไปแค่นั้นเองจะไปเที่ยวไปบ้านไปช็อปปิ้งไปแรงต่างนึกคล้ายๆอย่างนั่นแหละนึกนิด เดี๋ยวมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นขยายกระทั่งมีความรู้สึกตัวเราเนี่ยเป็นพโพรงกลวงภายในมันเป็นอุมโมงค์ทิดพองโตขยายไปเรื่อยๆทั้ง อะไรความรู้สึกที่กายมนุษย์เหมือนไม่มีตัวตนเหมือนตัวเราขยายไปสุดขอบฟ้าเลยเป็นท้องฟ้าที่กำลังมองดูดวงบุญใสๆที่อยู่ภายในและดวงบนขยายตามกายต่างๆก็เช่นเดียวกัน กายในกายแต่งเตงกายองค์พระสำหรับคนที่ทำได้ก็ง่ายไปจะขยายและใจจะใสบริสุทธิ์ทีเดียววานิ่งแน่นเป็นหนึ่งเดียวตั้งมันสง,งัดจาก กามและบาปอกุศลธรรมใจที่เก้งเกลี้ยงมีความสุขที่ท่วมท้นทะลักออกมาเลยแล้วก็ทำใจนิ่งนนิ่งอย่างเดียวเป็นผู้ดูนึกนิดเดียวแล้วก็นิ่งอย่างเดียวดูเฉยๆจะทำให้ความนิ่งนี่มันแน่นขึ้น นั่นคือทำให้ไม่มีอะไรทำให้เราหวั่นไหวได้หรือเคยยื่นณจุดที่เรานิ่งมันจะอยากนิ่งในนิ่งกันไปเรื่อยๆเรามีความรู้ที่แตกต่างจากความรู้ทั่วไปว่าในนิ่งนี้ยังมีนิ่งกว่านี้อีก ซึ่งจะให้สิ่งที่ดีๆกว่าที่เราเข้าถึงตอนนี้จะสอนเราอยู่ในตัวแต่เราก็แค่ดูไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็จะสว่างณสภาวะธรรมหรือจุดที่เราเข้าถึงตรงนั้นมันจะชัดใสสว่างบริสุทธิ์ ยี่ความสุขอ,อยู่ข้างในในกระแสทานแห่งบุญของพระนิพพานก็จะมารวมอยู่กลางกายเราเป็นดวงบุญใสๆเป็นบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จนในชีวิตของเราตั้งแต่พุถุชน จมกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าบุญนี่เราเป็นบ่อเกิดห่งความสุขและความสำเร็จที่จะต่อสู้กับวิบัติบาปสักศิษย์ิบากรรมวิบากรได้กระแสบุญอย่างเดียวตึองจย่ายสู้กับกระแสแห่งบาปอกุศลธรรมนั้นได้จะไปสวดอ้อนวอนใครก็ช่วยไม่ได้ต้องทำด้วยตัวเองเนี่ยหยุดการนิ่งอย่างนี้ ความบริสุทธิ์น้วเเองไปเชื่อมกับผู้รู้ผู้บริสุทธิ์ภายในเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ก็จะแก้แก้ไขเป็นอยู่ในกลางนั้นที่มันเป็นอิบาทบาปสกิ์ทำให้มีวิบากกรรมเาแรงทางเป็นผัง ติดตัวเรามันเป็นโปรแกรมติดตัวเนี่ยจะถูกเลือกไปคำว่าผังนี่ไม่ดีแปลว่าเหมือนเอากระดาษมาตีวาดแผนผังอะไรเงี้ยมีลักษณะที่ต้องเข้าไปเห็นนะแล้วก็บุญเนี่ยมันจะไปแก้ พอผังนั้นมันจะเชื่อมมาถึงกายมนุษย์ยาที่จะส่งผลใล้าๆโปรแกรมเขาเซตไว้ว่าทำบังคับให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ข้าสัตว์จะตั้งอายุสั้นโรกมากไปมาหานรกจะต้องมีความทุกข์ทรมาน ยาวนานเป็นเวลาเท่านั้นทาน่านี้ทรมานด้วยวิธีการอย่างนี้ละลายเลยมาเลยแต่งถึงอุสตนลลันดลกยมลบ็มเปลิดอสุรกายาติเลชาแล้วมาเป็นมนุษย์อายุสัน้นตายาแต่ยริการมารดาบ้างอจากการมารดาบ้างแล้วก็ รมที่ต้องใช้หลายทีเพรมันจะมีผังที่ซ้อนๆซ้อนๆซ้อนๆกันเช่นสมมุติทำจริงใช้ไป500ครั้งนั่นนะต่อไปเราก็จะต้องเจอโปรแกรมอย่างเนี้ยถึง500ครั้งซึ่งมันทุกทรมานมากบุญเหงื่อเขาจะแก้ตรงเนี้ยเขาจะไปตามเก็บโปรแกรมอย่างเนี้ย ฤกษ์มันตรงข้ามกันจะตรงกันข้ามเพราะนั้นคำว่าบุญไม่ช่วยเนี่ยเราพูดไม่ได้เมื่อเรายังไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่เราจะต้องทำในยามที่เราทำความดีและยังเจอเคราะห์กรรมก็คือต้องอดทนเมื่อเรายังไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนอดทน ไม่สู้ไม่หนีแตท่ทำความดีไปเรื่อยไปทำความดีไปเรื่อยๆทำความดีนำะบุญมันก็จะเกิดบุญเกิดมันก็จะสอนในตัวเราว่าเราควรจะทำอย่างไรหลบจะหลีกจะพ้นอย่างไรแต่เมื่อเราอยู่ในบุญนะครับก็จะมีกระแสที่จะดึงดูดคนดีเหตุการณ์ดีๆของดี สิ่งดีๆที่จะมาช่วยแก้ไขวิกฤตแล้วก็พลิกชีวิตให้ไปสู่สิ่งที่ดีไปเรื่อยๆก็เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ก็นี่ลราก็แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาทแต่เริ่มต้น จากตัวเราคนข้างเราขยายแสงสว่างแห่งบุญแห่งความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไปครอบคลุมในสภาธรรมกายสากล เป็นแสงสว่างที่ครอบคลุมทั่ววัดพระธรรมกายแผ่นดินสองพันไล่ขยายไปทั่วอำเภอคลองหลวมทั่วจังหวัดปทุมธาน,นีจังหวัดข้างเกียงทั่วประเทศให้สว่างสวย ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนานาชาติทั่วโลกกลั่นโลกใบนี้ให้ใสบริสุทธิ์เป็นโลกแก้วให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้หลุดพ้นจากมลทินแห่งบาปอกุศลธรรมทั้งความคิดคำพูดและการกระทำกายวาจาใจ ขยายไปสู่สิ่งแวดล้อมสังคมภายในบรรยากาศไปตามโลกธาตุต่างๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร,ร,ร์ดวงดาวแสงโกจักรวาลอน,นันตจกักรวาลในภพทั้งสามกามาพบอรุพบพบอรุพบพบจะมีสรรพสัตว์ที่ ถือกำเนิดโดยกำเนิดทั้งสีให้มีความสุขสดชื่นเบิกบานพ้นจากความทุกข์ทรม,มานของชีวิตห,หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นงต่าของยาม,มานจากวิบัติบาสักสิทธิ์อิบากกรรมวิบากมานต่างๆนี่แล้วก็แผ่ขยายออกไป ผลบุญกุศลที่เราทำนี้อุทิศให้มันพระบรุตรบุปกาดีหูญาติละโลกไปแล้วสัพพะัตทังโปวงที่มีทุกมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นเป็นทัพทวี ให้ตั้งใจเป็นอย่างนี้นะลุงนะและ้วก็รวมบุรรวมใจอธิษฐานสิ่งที่เราคิดได้ตั้งใจก็ให้สมหวังดังใจอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีนี้ให้มีสมบัติใหญ่ไหลามาเทมา เป็นสมบัติอัศจรรย์ดันใช้สร้างบารมีในคราวนี้นะให้สำเร็จให้ได้เป็นอัศจรรย์ดยเร็วพลันในลาอธิษฐานอธิษฐานจิตกันไปพร้อมๆกัน